กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียเหลาบอลแตกเหมือนอีกเช่นเคยครับ คู่ที่ 2 ก็จะไปต่อกันเลยครับ ก็ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมครับ ผมหากินอยู่กับพรีเมียร์ลีกครับ คิดว่าน่าจะเข้าทางที่สุดแล้วครับ คู่ต่อไปครับ เตะเวลา 2 ทุ่มครับ อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมครับ พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ ที่กำลังกระท่อนกระแท่นอยู่ครับตอนนี้ บอกเลยว่าเข้าทางครับ ปืนใหญ่ นี่ครับ ปืนใหญ่ต่อ 1 ลูกน้ำดำครับ 0.84 ครับ ถ้าลองเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ 0.99 ครับ คู่นี้เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ แต่ดูทรงก็ไม่น่าจะเป็นดาร์บี้แมตช์ครับ เพราะว่าอาร์เซนอลน่าจะบุกอยู่ฝ่ายเดียว <laughs> อีกราคาหนึ่งครับ อาร์เซนอลครับ ต่อน้ำแดงครับ 0.85 ครับ ถ้าลองเชฟฟิลด์ก็น้ำน้อยครับ 0.68 ครับ ไม่แนะนำครับ 1 ลูกน่าเล่นสุดครับ สถิติเจอกันคู่นี้ครับ 5 ครั้งหลังสุดเนี่ย เป็นทางด้านอาร์เซนอลครับ ชนะ 2 ครับ เสมอ 2 แล้วก็เชฟฟิลด์ชนะ 1 ครั้งครับ นัดล่าสุดของอาร์เซนอลครับ ก็เตะคาราบาวคัพครับ ชนะจุดโทษลิเวอร์พูลมาได้ครับ ถึงแอนฟิลด์ครับ 5-4 ครับ ก็ถือว่าทำผลงานดีขึ้นดีวันดีคืนครับสำหรับอาร์เตต้าครับ แล้วก็ลูกทีมเนี่ยเริ่มไว้ใจแล้วครับ เริ่มเล่นดีนะครับ แล้วก็สามประสานตัวใหม่ครับ วิลเลียน โอบาเมยอง แล้วก็ลากาเซตเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นดีครับ ช่วงนี้ก็ลุ้นได้ครับในเอมิเรตสเตเดียม ส่วนทีมเยือนครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยหลังจากนัดล่าสุดเนี่ยที่พลาดท่าแพ้ลีดคาบ้านมาครับ ก็แพ้มา 2 นัดติดแล้วครับ ก็ทรง 5 นัดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยครับ 5 นัดล่าสุดของเชฟฟิลด์ครับฤดูกาลนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องนักเตะพอสมควรครับ แพ้ 3 เสมอ 2 ครับ ก็จัดไปเลยครับ จะถูกจะแพงครับ ต่ออาร์เซนอลไว้ก่อนครับ นี่ครับในบ้านครับ 1 ลูกครับ 1,000 บาท